จ้าแล้วนาย่อนซ้อนสม,มิเดนแฟมิลี่จ้าวันนี้รัตะนากับไปไปทรงหลูกเด้อจ้ะทรงหลูกทรายสีใหญ่ไปอยู่ไกลจากแม่อยู่จ้นไ,ไปเรียนในเมืองอีกเมืองอียังหีวยัยงเอารู

โรงเรียนนับมาสั่นนับหลีกนับคำนวณสรงลูกใสกอนจ้าเพ่นใหญ่มากสิมาเลียนแถวเรียนที่ไหนนะ na Oh, land. 呵呵呵。 จอดรถพักจ้ะกินไอศครีมจ้ะอากาศร้อนกินกลัสไอศครีมนะคะจอดรถเลาะอันนั้นพักก่อนจ้ะสามีเลาะพักก่อนขอสิครับต่ออีกจ้าจ้าออมเดินทางต่อจ้า Vi har satt utrustningstid på båda två håll. Det här ska ju då, som du sa Maria, utredas på flera håll nu då. Men vad säger man annars då från fallskärmsförbundets sida? Hur vanligt är det med så här allvarliga olyckor i samband med just ไปซื้อของกินไววใหนลูกๆไว้ให้ลูกซ้ายน้ำจ้าผลของเรียบร้อยควสิมาซื้อกาแฟขาวกับน้ำให้ลูกิจ

สง่ายของโยของก่อนจ้าานนจะถึงร้าจอถึงแล้วขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาสาวเยตินัจ้าขอบคุณค่ะไม่